เป็นเอฟเฟกต์เปิดตัวนะครับเมื่อกี้ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่วยกันร้องนะเพลงนี้ เออเออ ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ เมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้กินไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้ นอนเอาแรงนะเธอขอฟังท่อนนี้ได้ไหมครับ ฉันเองอยู่ทาง ดังกว่านี้ได้ไหมจ๊ะ เข้านอน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามหา ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนเดียว
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โว้โว้คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่าว่าไง
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า
คิดถึงกัน
สุดยอดมากครับ อ้าวท่อนนี้ของแก้วครับ อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคย รอบนี้ขอฮุกดังกว่ารอบแรกนะครับ ขอนะขอ
อยู่ทุกที
คิดถึงฉันไหมคนเดียว
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันนี้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ท่อนนี้ขอฟังเสียงที่น่ารักของทุกคนได้ไหมจ๊ะ เอาดังๆเลยครับดังๆเยี่ยมมาก คูนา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  ว ฮุกสุดท้ายนะครับดังที่สุดดังที่สุด คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดีโอ้ คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาอยู่หรือเปล่า โอ้โห พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พร้อมกันพูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า ว่าคิดถึงกัน สวัสดีครับ สวัสดีชาวโซโหทุกคนนะครับ นี่รู้ตัวไหมว่าพวกคุณ in trend กันมากเลยนะเนี่ย มาห้างตั้งแต่วันแรกที่มันเปิดกันนะครับ ไม่ค่อยเห่อะเลยเนาะไม่ค่อยเห่อะเลย <laughs> อ่าวันนี้เป็น soft opening นะครับของอ่าห้างโซโหแห่งนี้นะครับก็วันนี้เนื่องจากเป็น soft opening ผมก็เลยพยายามแต่งตัวมา soft soft เหมือนกันนะฮะ มี accessory ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ <laughs> นี่ถ้า grand opening นี่คงแบบว่าคนหนีหมดนะครับแต่งตัวมา <laughs> ก็วันนี้มีเพลงมาฝากทุกคนหลายเพลงมากนะครับ อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ อะไรนะจ๊ะ เมื่อกี้พูดอะไรหรือเปล่า ไม่พูดอะไร อะไรนะครับ อ้าวโหโห คนคุ้นเคยกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ เพลงต่อไป เพลงนี้ก็หลายคนน่าจะร้องได้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ใจกลางเมืองนะครับ รถก็ติดนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นใจกลางความรู้สึกดีๆของเราทุกคนนะครับเย้ พร้อมกัน มาและถึงมาวันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้ ที่ที่มีเธอและฉันเออมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ เอ้าโยกกันเบาๆตามไปด้วย ตรงนั้นกรี๊ดดังกว่านี้ได้นะจ๊ะ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใคร อย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่า เคยมองรอบตัวหรือไม่ มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้าอาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวัน ที่ผ่านมา โอ้ แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร พร้อมกัน จะบอกไปผ่านใน โอ้ ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ โอ้ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน ขอฟังดังๆมันก็เป็นเหมือนใจ ความรู้สึกดีๆโอ้โห แต่ที่ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้แต่ที่ฉันได้พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมายโอ้ ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ โอ้ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉันโอ้มันก็เป็นเหมือนใจกลาง สุดยอดมากครับทุกคน โอ้ ท่อนนี้ขอฟังพร้อมกันดังๆมันจะเพราะมาก จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจ ใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอ มั่นใจ แม้และจะนานเวลาผ่านเพียงใด ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็น ใจกลางความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกดีๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ แหมน่ารักมาก แต่ว่ามีคอมเมนต์นิดนึงนะครับกับคนกลุ่มนั้นนะครับทำไมมีพัดอยู่กลุ่มเดียวฮะ ไม่ไม่แบ่งพัดให้คนอื่นเลยเหรอครับ ตรงนี้ผมร้อนมากนะครับสปอตไลท์แรงมาก อ่ะ วันนี้นะครับก่อนที่ผมจะมาร้องเพลงเนี่ยผมมีการเล่นเกมทายว่าจะร้องเพลงอะไรบ้างใน Twitter ถ้าใครติดตาม Twitter ผมนะครับแอดณัฐ ศักดาทรนะครับถ้าใครยังไม่ได้ติดตามไปติดตามได้นะครับก็ไป follow กันนะครับแล้วก็เล่นเกมว่าเจ็ดเพลงเนี่ยวันนี้ร้องอะไรบ้างปรากฏว่าไม่มีใครทายถูกเลยครับยินดีด้วยครับเย้ คือตอนแรกถ้ามีคนทายถูกผมจะต้องกอดเขานะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็รอดตัวไปนะฮะ <laughs> และเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครที่ไม่มีใครทายถูกเลยเดี๋ยวลองฟังกันดูว่าเป็นเพลงอะไรครับ